การจัดเรียงข้อมูล ความหมายของการจัดเรียงข้อมูล หมายถึง กระบวนการจัดระเบียบข้อมูลให้อยู่ในลำดับที่มีความหมายตามเกณฑ์ที่กำหนด รูปแบบของการจัดเรียงมี 2 แบบ ได้แก่ 1. การจัดเรียงข้อมูลแบบเลือก Selection Sort และ 2. การจัดเรียงข้อมูลแบบแทรก Insertion Sort การจัดเรียงแบบเลือก เป็นวิธีการจัดเรียงข้อมูลโดยการวนหาค่าที่น้อยที่สุด หรือมากที่สุด ในชุดข้อมูล แล้วนำมาสลับกับค่าแรก จากนั้นวนหาค่าที่น้อยที่สุดในชุดข้อมูลที่เหลือ และสลับกับค่าที่ 2 ทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าข้อมูลจะถูกจัดเรียงทั้งหมด แบบที่ 1 การเรียงลำดับจากน้อยไปมาก Ascending Order เป็นการจัดข้อมูลให้เริ่มจากค่าที่น้อยที่สุด ไปหาค่าที่มากที่สุด เช่น ตัวเลข 1 2 3 4 และ 5 ตัวอักษร A B C D ขั้นตอนการเรียงข้อมูลแบบเลือก ขั้นที่ 1 สำรวจว่าข้อมูลค่าใดมีค่าน้อยที่สุด จากชุดข้อมูลนี้จะเห็นได้ว่าเลข 1 มีค่าน้อยที่สุด จากนั้นให้เรียงลำดับโดยสลับเลขข้อมูลที่มีค่าน้อยกับตัวแรก เมื่อได้ผลลัพธ์แล้ว ให้สำรวจข้อมูลค่าที่มีค่าน้อยรองลงมาเรื่อยๆ สลับกับตัวถัดไป ทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ชุดข้อมูลที่เรียงลำดับอย่างถูกต้อง การจัดเรียงข้อมูลแบบแทรก ความหมายคือ การจัดเรียงข้อมูลที่เรียงข้อมูลทีละตัว โดยนำแต่ละตัวไปแทรกในตำแหน่งที่ถูกต้องของส่วนที่จัดเรียงแล้ว ขั้นตอนของการเรียงข้อมูลแบบแทรก ขั้นที่ 1 ให้เปรียบเทียบค่าของเลขตัวแรกและเลขตัวถัดไป ว่าค่าไหนมีค่าน้อยกว่ากัน หากเลขที่มีค่าน้อยกว่าอยู่ด้านหลัง ให้สลับขึ้นมาแทนที่ของตัวหน้า เมื่อได้ผลลัพธ์แล้ว ให้เปรียบเทียบค่าของข้อมูลถัดไปและข้อมูลด้านหลัง ทำซ้ำจนกว่าจะได้ชุดข้อมูลที่เรียงกันถูกต้อง